こいつら強い。俺たちの光の力を闇のエネルギーで増幅している。
หลังจากความสำเร็จของ Ultra Galaxy Fight บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์หลายฉากพอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดาร์คอุลตร้าและร่างสุดยอดอุลตร้าแมนยุค New Generation ที่ต้องมาปะทะกับดาร์คคิลเลอร์อย่างดุเดือดเลือดพล่านบอกเลยว่าตื่นเต้นแทบทุกฉากกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษที่ดีที่สุดกันเลยทีเดียว อย่างนี้ซุปโปเรย่าต้องทำแล้ว
กับ Ultra Galaxy Fight The Absolute Conspiracy แน่นอนครับว่ารอบนี้ต้องมีตัวร้ายตัวใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างทัทลัต ที่มีความสามารถอย่างการข้ามเวลาได้และพลังที่ยังไม่เปิดเผยเห็นแบบนี้แล้วอาจจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวสำหรับชาวดาวอุลตร้าเลยก็ว่าได้ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะแบ่งเป็นสามบทได้แก่ บทที่หนึ่ง อุลตร้าแมนรีบูตจากหน่วย Galaxy Rescue Force พร้อมกับอุลตร้าแมนแม็กซึ่งพวกเขาได้ตรวจพบวี่แววสิ่งผิดปกติจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง แต่ทว่านั่นกลับกลายเป็นกับดักครับ อุลตร้าแมนแม็กจึงเข้าปกป้องอุลตร้าแมนรีบูตจนตัวเองนั้นสภาพเป็นแบบนี้เลยครับ
ในเวลาเดียวกันอุลตร้าแมนแปดสิบกับยูเลียนแต่เดี๋ยวก่อนครับไอตัวข้างหลังเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ครับ ถ้าดูจากวิกิแล้วจะเห็นได้ว่าเขามีชื่อว่าโซระและก็ไม่ใช่การปรากฏตัวครั้งแรกของเธอผู้นี้โดยเธอปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเฟสติวัล Live Stage ครั้งที่หนึ่งในปี สองพันสิบแปด ในการช่วยเหลืออุลตร้าแมนจีดนั่นเองครับ
皆さんのところにもあるこれ、ちょっと手に持ってみてください。
แน่นอนครับว่าโซล่าเป็นอุลตร้าแมนสายวิทยาศาสตร์แน่นอน แต่ว่าเรื่องที่เข้ามากับอุลตร้าแมนแปดสิบกับยูเลียนนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นรักสามเศร้าก็เป็นได้ เพราะช่วงนี้เผ่าสีแดงชอบฆ่าประเย็ดกับเผ่าสีน้ำเงินอยู่เสมอเลยครับ ถ้าเห็นแบบตัวอย่างก็น่าจะเป็นเซเว่นครับ ที่มีลูกชายแบบซีโร่แม่เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นไง ลูกดังซุปโประยะได้ตังค์ คุ้มอยู่แล้ว ทำให้เผ่าสีแดงช่วงนี้อาจจะฮิตทำลูกกับเผ่าสีน้ำเงินก็เป็นได้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้เอาไว้ก่อนครับ เจ้าลูโกไซมันมาแล้ว เอาละสู้มัน โจมตีแบบดูเดือดเลือดพล่าน แล้วใครเนี่ยเป็นคนส่งมันมาวันเนี้ย
หรือว่ามนุษย์ยักษ์สีทองปริศนาทาทารัตเป็นคนส่งมันมาและมันเป็นใครกันแน่และอุลตร้าแมนรีบูทจะช่วยเหลืออุลตร้าแมนแม็กและจะสามารถขับไล่ภัยคุกคามของศัตรูไปได้หรือไม่
บทที่สองย้อนอดีตไปไกลเลยครับกับยุคสมัยของมหาสงครามดาวอุลตร้าโดยชาวอุลตร้าต้องรับมือกับกองทัพสัตว์ประหลาดที่นำโดยมนุษย์ต่างดาวเอ็มเพอเรอร์อุลตร้าแมนเคนและอุลตร้าแมนเบเลียวต้องต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อสู้มันจนสามารถบุกพิชิตตัวเอ็มเพอเรอร์ได้
แต่ทว่า มาเรกลับเลือกที่จะให้ดาบอันติเมทเบดให้กับอุลตร้าแมนเคนเพราะว่าฉันน่ะ รักเธอยังไงล่ะเคนหมวย ฉันน่ะชอบอะไรที่มันเหม็นๆอยู่ละโดยเฉพาะคลิปเปียกของเธอนั้น หลังจากนั้นอุลตร้าแมนเคนก็ไม่ทำให้เราผิดหวังครับเขาสามารถเอาชนะเอ็มเพลเลอร์จนได้ทำให้ทุกคนต่างพากันยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของชาวดาวอุลตร้าแตกต่างจากเบเลียวที่ไม่มีใครนับถือทั้งที่กูเนี่ยไปกับมันแท้ๆยิงกูไม่ได้ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่เบเลียวหาความแข็งแกร่งด้วยการใช้พลังงานพลาสมาสปาร์คแน่นอนครับว่าเขาไม่สามารถใช้งานมันได้
ในเวลานั้นเองมนุษย์ยักษ์สีทองปริศนาทาทารัสได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกระซิบถามว่า เจ้าเองไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองบ้างหรือยังไง <laughs>
บทที่สาม หลังจากที่กริมโดได้พ่ายแพ้ไปขณะที่ทีมไทยสควอตกำลังฝึกฝนกันอยู่ปีศาจผู้น่าเกรงขามอย่างแก๊งขบวนการเซตตอนก็ได้มุ่งเข้ามาทำร้ายแจกหมัดจัดส้นตีนทำให้ทีมไทยสควอตนั้นแพ้แบบราบคาบเลยอะ
เพื่อเข้าเผชิญหน้ากับท้าวทารัสที่เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด อุลตร้าแมนซีโร่จึงต้องวางแผนรับมือครั้งใหม่ขึ้นมาโดยอุลตร้าแมนแซดสมาชิกใหม่ และอุลตร้าแมนเมบิอุสรุ่นพี่ที่ถูกลืมเพราะไอ้เวรสองเขาที่มันทำกับกูไว้เยอะมาเข้าร่วมเผชิญหน้ากับท้าวทารัสเห็นได้ว่ามีอุลตร้าแมนที่เราคิดถึงอยู่หลายตัวเลยครับอย่างอุลตร้าแมนโจเนียส บอกก่อนเลยครับว่าเราไม่ได้เห็นอุลตร้าแมนโจเนียสมานานมากแล้วครับหลังจากที่อุลตร้าแมนโซฟี่ The Movie ที่มีการปรากฏตัวของอุลตร้าแมนโจเนียสในรูปแบบ live action แบบชุดยาง แต่ว่ารอบนี้เขากลับมาในชุดของสแปนเด็กครับชุดสแปนเด็กเป็นชุดที่มีความขาวเนียนแล้วก็มันผ้ามันน่ะว่าง่ายๆที่เหมือนกับตัวอนิเมะมากขึ้นเลยครับ โดยอุลตร้าแมนที่ปรากฏตัวในเรื่องที่หายไปนานก็มีครับอย่าง
อุลตร้าแมนเกรด อุลตร้าแมนพาวเวิร์ด อุลตร้าแมนนีออส อุลตร้าเซเว่นยี่สิบเอ็ด อุลตร้าแมนฮิคาริในคราบชุดเกราะ เหล่าพี่น้องอุลตร้า
และอุลตร้าแมนคอสมอสในร่าง Future Mode กับอุลตร้าแมนจัสติกในร่างคูเซอร์ไม่แน่นะครับพวกเราอาจจะได้เห็นอุลตร้าแมนในตำนานอย่างอุลตร้าแมนรีเจนอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะในอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ไฟท์ในภาคที่แล้วเราได้เห็นฉากรวมร่างกันมากมายเลยครับแต่ไม่แน่นะครับครั้งนี้อาจจะเช่นกันครับลองดูครับว่าพระเจ้าในตำนานตัวนี้จะกลับมาหรือไม่
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยครับกับ อันโดเมรอส หลายคนคงสงสัยครับว่าอันโดเมลอสเป็นตัวอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับอุลตร้าแมนแน่นอนครับว่าอันโดเมลอสนั้นเป็นชุดเกราะที่ชาวดาวอุลตร้าสวมใส่ในการทำภารกิจต่างๆครับ
これがコスモテクター。スペースチタニウム製の強力な鎧だ。この中には秘密兵器が隠されている。そして最後がこれ、ウルトラ。
และคนดังที่เคยใส่ก็คือใช่ครับอุลตร้าแมนโซฟี่ของเรานั่นเองแต่แน่นอนครับว่าที่ปรากฏตัวในครั้งนี้อาจจะเป็นพี่โซฟี่ของเราหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นชาวดาวอุลตร้าตัวอื่นก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันครับ
และภาพที่ทุกคนรอคอย ใช่แล้วครับ ไอเนี่ยแหละครับโทเลเกีย หลังจากที่เราลุ้นตั้งนานครับว่าหน้าตาโทเลเกียเนี่ยจะเป็นยังไง แค่นี้มันก็น่าดูซะเหลือเกินแล้วครับกับ Ultra Galaxy Fight The Absolute Conspiracy ออกอากาศครั้งแรกทั่วโลกบน YouTube ทาง Ultraman Official นะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ทุก แปดโมงเช้า มีทั้งหมด สิบ ตอนด้วยกัน โดยในหนึ่งตอนจะแบ่งเป็น สาม บท มีความยาวตอนละ สิบ นาทีนั่นเองครับ
และนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราลองแกะข้อมูลดู ลองแกะตัวอย่างดู แต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งว่าเราเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยยังเป็นมือใหม่อยู่ เขาเรียกว่ามือใหม่หัดขับมีป้ายแดงคล้องคออยู่
ใช่
และวันนี้เนี่ยผมขอร้องให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย
กดเยอะๆ
ขอให้กดเป็นเลขคี่ก็พอ เห็นบอกว่าทะลึ่งแบบพี่กดสองครั้งได้ไหมไม่ได้สามครั้งดีกว่าหรือว่าห้าครั้งไปเลย
ใช่ ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยแชร์คุณแจ๊ดเนี่ยไปเลียขี้เปียกหมา
แต่ผมเนี่ยจะให้คุณหมอเนี่ยไปเลียขี้เปียกพี่บอล
ไอ้โอ้ย
Kissing Blue Heaven もっと遠くに Kissing Blue Heaven 連れて。